สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ เครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองรุ่น A ห้า นะคะ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ หน้าตาตัวโปรแกรมนะคะ จะเป็นตัวโปรแกรมใหม่นะคะ อัปเกรดจากตัวโปรแกรมเก่านะคะ ตัวโปรแกรมใหม่ตัวนี้นะคะ สามารถอ่านค่านะคะ พวกทองยัดไส้อื่น ๆ ได้แม่นยำกว่าตัวโปรแกรมเก่านะคะ เช่นพวกค่าทังสแตนนะคะ หรือว่าค่า รูทีเนียมนะคะ แล้วก็อิริเดียมนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ เบื้องต้นก็เราวางชิ้นงานนะคะ บนแผ่นฟิล์มนะคะ ให้ตรงกับจุดจุดโฟกัสนะคะ ตามปกติได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดนะคะคลิก play นะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ ค่ะ แล้วก็โอ้ไรได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวเวลานะคะจะบอกนับถอยหลังนะคะ ก็คือ หกสิบ วิหรือว่า หนึ่ง นาทีนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือค่านะคะเขาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เอ ยู ก็คือเป็นโกทองนะคะ เป็น real time นะคะ แล้วก็ตัว K นะคะจะเป็น real time แต่ถ้าเป็นตัวโปรแกรมเก่านะคะ ก็คือต้องรอ หนึ่ง นาทีก่อนนะคะ ถึงจะขึ้นว่าเป็นกี่ K นะคะ ค่ะ เวลาปริ้นนะคะ เราก็เลือกตัวไฟล์งานนะคะของเรานะคะ แล้วก็กดไอคอนรูปปรินเตอร์นะคะ ตามปกติได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกอันที่สองนะคะ เสร็จแล้วก็กดปริ้นได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตัว template จะมีหลากหลาย จะปริ้นเป็นแบบไฟล์ Excel ก็ได้หรือ พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะ แล้วก็ค่าความ Error นะคะ ตัวนี้ก็จะดีกว่ารุ่นเก่านะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ